สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา พูดคุยกันอีกหนึ่งอาการนะครับเครื่องตัดหญ้าของใครที่ สตาร์ทแล้ว มัน ไอตัวนี้มันหมุนเลย เนี่ยใบมันหมุนเลยนะครับมันเป็นที่อะไร อีกหนึ่งสาเหตุนะครับบูชตัวนี้เนี่ย โดยปกตินะเสาเสื้อกับบูชเนี่ยมันต้องฟรีอิสระแบบนี้ครับ หมุนฟรีอิสระครับมันต้องไม่ติดกันนะ ส่วนมากมันจะเป็นกับเครื่องที่มันเป็นนานๆไม่ใช่เครื่องที่ใช้งานนานๆนะ มันจะเกิดจากพวกผ้าขี้คลัตช์เนี่ย มันหลุด เข้าไปใน ไอตัวน็อตนะฮะมันเข้าไปจับมันสะสมไปเรื่อยๆนะครับยิ่งไอตัวนี้ สึกหรอเยอะเท่าไหร่นะครับมันก็จะกิน ไอตัวนี้เนี่ย มันก็จะกระเด็นเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเกาะสะสมไปจนทำให้มันติด เวลานั้นมันก็จะอ้าออกแต่มันไม่หุบนะครับมันไม่หุบเข้าก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ย ชุดผ้าคลัตช์เนี่ยมันจับกับจานคลัตช์ตลอด เครื่องเลย ใบมันเลยหมุนตลอดนะครับเพื่อนๆก็เอามาฝากกันอีกหนึ่งอาการครับ